ใส่อย่างไรเมื่อสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดแล้วเมื่อถอดตัวเราจะไม่ติดโควิดนะครับมีขั้นตอนต้องฝึกแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับชุด PPE เป็นชุดที่เมื่อใส่แล้วสัมผัสผู้ป่วยเนี่ยตอนถอดก็ต้องเก็บใส่ถุงคัดแยกโดยเฉพาะเป็นขยะสีแดงต่อไปขอให้แนะนำขั้นตอนและก็เครื่องมืออุปกรณ์และวิธีการ เป็นระดับต่อไปครับ
การใส่ชุดและอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือชุด PPE ทำความสะอาดมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโดยเริ่มจากถูฝ่ามือเข้าด้วยกัน ถูหลังมือและฝ่ามือ ถูหลังมือและซอกนิ้ว ถูอุ้งมือและปลายนิ้ว ถูนิ้วมือด้วยอุ้งมือ ถูหลังนิ้วด้วยฝ่ามือ ถูข้อมือด้วยอุ้งมือ สวมถุงหุ้มรองเท้าจนถึงระดับใต้หัวเข่าเล็กน้อย ทำความสะอาดมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนสวมถุงมือ สวมถุงมือไนไตรชั้นที่ 1สวมชุดป้องกันส่วนบุคคลหรือชุด PPE โดยรูดซิปให้ถึงคอแต่ยังไม่ต้องสวมฮู้ด สวมหน้ากาก N95 โดยเริ่มจากสายด้านบนให้อยู่เหนือหูและสายด้านล่างให้อยู่ใต้หู ตรวจสอบการรั่วด้วยการหายใจออกสังเกตลมรั่วบริเวณโดยรอบหน้ากากและสันจมูก สวมหมวกป้องกันแบบคลุมศีรษะ ใส่แว่นตาป้องกัน สวมเฟสชิลด์ สวมหมวกฮูดแล้วรูดซิปชุด PPE ให้แน่น สวมถุงมือไนไตรชั้นที่ 2 ให้คลุมแขนเสื้อชุด PPE ตรวจสอบความเรียบร้อยและร่องรอยฉีกขาดของชุด PPE อีกครั้ง การถอดชุดและอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือชุด PPE ถอดเฟสชิลด์ด้วยความระมัดระวังและทิ้งในถุงขยะติดเชื้อ ทำความสะอาดถุงมือชั้นนอกด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ถอดถุงมือชั้นนอกโดยกลับด้านในออกด้านนอกอย่างระมัดระวัง คลายซิปแล้วถอดหมวกฮู้ดและหมวกป้องกันแบบคลุมศีรษะ ถอดแว่นตาป้องกัน ถอดชุด PPE โดยกลับด้านในออกด้านนอกด้วยความระมัดระวัง ถอดถุงหุ้มรองเท้าโดยกลับด้านในออกด้านนอก ล้างถุงมือชั้นในด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ถอดถุงมือชั้นในโดยกลับด้านในออกด้านนอกด้วยความระมัดระวัง ล้างมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนถอดหน้ากาก N95 ถอดหน้ากาก N95 โดยเริ่มจากสายที่อยู่ใต้หูก่อน ตามด้วยสายที่อยู่บนหู ล้างมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นครั้งสุดท้าย